เอ้ยเออเออ เออเออ ลืมหูสิบ แล้วจัดแจง
เดี๋ยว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 ไผ่จุมพลเขาไม่ได้ใส่กางเกงยีนเขานุ่งผ้า
แต่ง นั่งลง
ทำไมกูต้องเชื่อมันด้วย
ฮือฮือฮือเป็นพระเอก โอ้ ไม่ได้แล้ว ได้ร้องเพลงนี้ได้แต่ว่าก่อนจะร้องเพลงนี้เราจะอวยพรก่อนวันนี้เป็นตรุษจีนแต่เพลงนี้ปุ๊บคือส่งหอ ส่งตัวขึ้นหอ
แหมแล้วไปอวยพรตรุษจีนรูปร่างอย่างนี้พูดภาษาจีน
เอ้ยได้จ้ะเรียนมาเนาะอุ้ย
อ่ะนะไหนอ่ะทำเป็นพูด
กองสีฟ้าชัย
แปลว่า
ขอให้ร่ำรวยเงินทอง อะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน เจ้าชัย จินเป่า
แปลว่า
ขอให้เงินทองไหลมาเทมา กงหรือไหปิง ติ้งไหลเฉาเก๋อเหมอเหลียงเขียงไหม ไตกุ๋งลาขุยม้าติ๋งหนีหนา
แปลว่า
เฮ้อหนูมั่ว
เบลเอาบ้างไอ้เบลเอาบ้าง ไม่พูดใช่ไหมกูพูดให้ แล้วมึงทำปากตาม
อ่า
มังมังสีโซซื่อเก่งเหล่ากายลายสีสีลายปี เองเอง
แปลหน่อยดิแปลหน่อย
แปลว่า
สาธุ
โอ้ยเหี้ยมาซะยาวเชียวที่หลังพูดภาษาไทยก็ได้
ไอ้นั่ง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  เดี๋ยวลองเพลง
ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็เดินไปรับรางวัลด้วยไป
แต่ทีเนี้ยได้รางวัลเยอะๆมึงไม่เอามาขายเข้ามังล่ะ เมื่อวาน
อันนี้มันมันเป็นผู้ให้ วันนี้มันเป็นผู้ให้
เออวันนี้เป็นผู้ให้
โอ้โห
เออ มันเป็นผู้ให้
เมื่อวานมาเอากูตั้งห้าร้อย
เดี๋ยวสิบบาทไม่ใช้เลยข้าเป็นพระเอกอีกคนไม่ไหวหาอายเป็นพระรองก็จะอายไหม ก็ตา
ถามใคร
มแต่ใจของเธอถูกไหม
เอาแล้วเริ่มมั่วแล้ว มึงฟังจริงปะเนี่ย
นี่เมื่อไปไปเพลงอื่นแล้ว ไปเพลงอื่นแล้วกำลังจะดีอยู่แล้วเชียว
ร้องได้แค่ตอนแรก แล้วก็รับปากส่ง เอาโปรโมทเพลงให้เนี่ยโอ้
ก็ร้องมั่วนะเขาฟังไม่ออกหรอกเพลงอะไรเนี่ย
ไม่ฟังออกจ้าฟังออกก็คือฟังออก
ไปไปไปไหนสัญญาเนี่ย อ่านเนี่ย
อ่านก็อ่านเถอะ
เอ่อ เชิญมางานชาปนกิจนางสาวอามิสา
ไม่ได้ โอ้ยไม่ใช่ชาปนกิจ มันไม่มีชาปนกิจทั้งนั้นน่ะ
อาลัยเนตรชนก
โอ้โห อะไรไปไหนอ่ะ ก็ยังอยู่
อ่ามีสัญญา บอกแล้วว่าไม่ต้องทำสัญญาไปทำ
ก็แต่งแต่งไปก่อนเดี๋ยวค่อยเลิกกันได้ แต่งก่อน
นะขอบคุณนะขอบคุณนะ
อะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยฉันมีสัญญาฉันก็จะยอมรับเป็นสามีเธอ
อืม
นะ และถ้าหากว่า ฉันยอมรับเป็นสามีเธอ
เฮ้ย อีดง
เอ๊ะ
มึง มึงเอา เอาวิกไปไว้ที่อื่น มัน มัน มันนะ
ทำไมอีกแหละ
มันน่าเกลียดมึงไปไว้หว่างขาได้ไงแล้วฟูฟ่องขนาดนั้น
ไม่ต้องอ่าน
อุ้ยไม่ต้องพูดขยายความมากแล้วเขาก็ไม่
แล้วกูเป็นคนคิดตามไออีเวนมึงก็เอาไปไว้ที่อื่น
นี่ต้อง
เรื่องมากอยู่คนเดียวนะมึงเนี่ยพี่ ไม่ต้องอันนี้หรอกเราไม่ต้องคุยกัน
ไม่ก็
ดีกว่าไหมหรือว่า
ว้าวเท่จังเลยอ่ะ
เอางี้
ชอบชอบ
ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอ ฉันก็มีสิทธิ์ ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
ยกไม่ได้หรอกเรามาพูดเรื่อย
เพราะว่าฉันไม่แต่งงานกับเธออยู่แล้วเดี๋ยวฉันจะหาสามีให้
ไม่ได้งานกับเธออยู่แล้ว
ไอ้เปียก
อะ
ไปไหนเนี่ย
ไม่เอาไม่ว่าง
อยากมีเมียหรือเปล่า
ไม่เอา
เดี๋ยวจะยกให้
ไม่เอาไม่เอา
ทำไม
ไม่พร้อม
ทำไมไม่พร้อม
เมนมา เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ
ซ้อมนวดให้เมีย
โอ้โห
แสบตูดเนาะ ชอบใช่ไหมล่ะ
ไปอยู่
กูเกลียดมึง
มาอยู่กับพี่
เอออยู่กับเขาเนี่ย
เนี่ย
อยู่กับพี่
กูถามจริง ๆ เถอะในฐานะที่เป็นเพื่อนกันนะ หลายปีแล้ว
อืม เออ ได้ ถามเออ
เวลามึงเยี่ยวเนี่ยรถพ่นขาตัวเองไหม เนี่ยเดี๋ยวเยี่ยวขังในรองเท้ามึงนะเนี่ยรองเท้ามึง
มึงไม่เท่าไหร่หรอกคนกระซิบมึงอะโอ้เจ็บใจคนกระซิบมึงอะไม่กล้าพูด แต่ยุให้เพื่อนพูดแจ๋ว อยู่กับกูไม่ต้องกลัวเจ็บปวด จะไม่มีน้ำตา จะไม่มีทุรนทุราย จะไม่มีคำว่าเจ็บปวดแน่นอน
เอ๊ะขนมเนี่ยยังใหญ่กว่าอีก
ไม่เคืองมึงหรอก เคืองคนกระซิบมึง พูดนี่อยากถีบหน้าแล้วเกิน
มึงไม่ถีบเขาบ้างล่ะน่ะ
มึงคนยุ ไม่เอาไม่เอา
เอาแมวใช่ไหมงั้นยกให้พี่แฉะเขาเลยป่ะไหนพี่แฉะเห็นไหมดูคิ้วพี่เขาก่อน
ไม่ชอบ
คิ้วมังกรเนี่ย
เขาเขียนต้อนรับตรุษจีน
คิ้วมังกือ
เขียนตั้งแต่หัวค่ำแล้วไม่มีใครอำเลย
เห็นคิ้วมังกรเห็นไหม
นี่น่าเป็นตลกกับมึงนี่ อ่ะมาลงอะไรที่กู มึงไม่ทักกูอ่ะ
ดีนะเขาอยากเป็นพระเอกพอดี
เทียนมีมี
มีเดี๋ยวไปจุดกัน มี
ภาษาจีนภาษาจีน เทียนไม่มีภาษาจีน
แปลว่าอะไร
รักนะจุกจุก
เดี๋ยวนี้มีแล้วนะจุ๊บ
ไปดูเวอร์ชันไหนวะเนี่ย
โอ้ยพี่ก็ไม่ปฏิเสธเลยเนาะพี่ก็อยากได้หนูจนตัวเนื้อสั่นคลอนเลยทีนี้เอา
นี่คนนี้เขาดีเขาคลั่งรักจะตาย
เขามอบให้ เขามอบให้แล้ว
ข้าง
อ้อนอ้อนเขาดีๆเดี๋ยวเขาก็รัก
พี่รักหนูไหม พี่รักหนูไหมพี่ก็พูดเขาเนี้ย พี่ก็พูดออกมาสิว่ารักหนู พี่ก็พูดสิพี่ก็พูดออกมาว่าพี่รักรักไหม
รักเออก็กำลังจะพูด
พูด บอกให้พูดก็พูดออกมาสิเป็นอะไรนะ
รัก
พี่อย่าพูดอ่ะพี่พี่พูดพี่พูดอย่างเงี้ยพี่พูดยาวๆหน่อยก็ได้นะพี่ก็พูด เอ้ยรักทั่วฟ้านะรักทั่วจักรวาลโลกนี้ทั้งหมดนะพี่ก็พูดอย่างเงี้ย
รักเท่าฟ้า
อีฟ้าพูดไงหึ
ใช่ ให้พูด
พูดไป
เมื่อกี้ให้พูด
ไอ้แต่ว่า
อ้าว
งี้นะ พี่รักหนูตรงไหน พี่ก็พูดให้คนอื่นเขารู้เลยทีเนี้ย พี่ก็ไม่ใช่หรือจะได้เป็นนั่นเขานะรักตรงไหนโอ้ย
เขินอะไรเรา
พี่ก็บอกพี่เอาพี่รักพี่รักนะ
เออรักแล้วกัน รักรักรู้ว่ารักเนอะ
พูดดีๆพูดให้มันทำคนจะพูดรักว่ารัก รักชั่วกาลและนานเทินน่ะ
ไปเอาที่ ชั่วการละนานเทินหรือแทนอะไรแล้ว พอบอกเสร็จแล้วกวดน้ำเลยไหม
เห็นไหมพี่ก็พูดไอ้ไอ้นี่มันของอีด่างนี่ว่ะอีด่างข้างวัดน่ะ ใช่ เอาไว้กินเถอะไม่เป็นไร เกรงใจ
ขนาดมึงยังไม่เอาแล้วจะมาให้คนอื่น
มันมีน้ำใจเอามาฝาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้คน
อ่าอ่ามามามารับรับไว้ใช่ใช่เออเออจะได้นั่งจะได้นึ่ง
อ่ะ พี่ให้พี่ให้ ไม่เอาเลยมันยังไม่เอาเลยอ่ะ มันยังไม่เอาเลยอ่ะ พี่ดูดิ
เออ มามามาของกินของกิน
ไม่เป็นไร
มาอะไรมารักแล้วกันรักไป
ไป ขอให้โชคดี
อยู่ด้วยกันอย่างน้อยเราก็มีมื้อนี้เราก็มีข้าวกินแล้ว
ไม่ต้องขอให้โชคดี
ไป
ไม่ต้องหัวเราะหัวเราะทำเพื่อ
คนว่า ตลกหน้า
ตลกหน้าอะไรเรื่องอะไร
เป็นคนหน้าตลก
ไม่คนหน้าตลกจับเป็นอะไรเอ่ยไม่ขายขำแล้วจ้าก็รู้อยู่อย่างนี้ไม่ตลกแล้วจ้าเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไร
ขายขำไง ตลกอ่ะ นี่ขนาดทำให้สวยแล้วเนี่ย
โอ๊ยไม่ต้องมาจับเธอก็คะนึงหาฉันเนาะเป็นอะไร
สวยได้แค่นี้เอง
โอ๊ยค่ะ ไม่ต้องหรอก
ตลกอ่ะ
ไม่ตลกหรอก
เหมือนพิการอ่ะนะ
ไม่เหมือนหรอกจ้า ไม่เหมือนพิการหรอกจ้า
โชคดี
ไม่ชอบ
จะไป
เอา
ดี
ไหน
ไว้
เป็นอะไร
ขยันพูดขยันเถียง ชอเลาะเหลือเกิน
ว่าใคร
อีดง ยังไม่ได้เอ่ยชื่อพระองค์เลย เอายังไงละมึง
เฮ้ย
นี่พงษ์ท่าน เดี๋ยวกระหม่อมฉัน
จะทำอะไรอ่ะ
นะ
แล้วมาตรงนี้ทำไม
กระหม่อมฉัน จะมาชวนพระองค์ท่านไปงานแต่งกระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้ใคร
ผู้หญิงคนนี้คือดำดง
จะพาเขามาทำอะไร นั่งกินข้าวเหรอ
ใช่ มามามานั่งกินข้าวกันเอ้ยมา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 กินข้าวกัน ไปไหมอะ
ไม่ใช่ไว้ให้คนกิน
เออ
คนนี้คนนี้ดำดำดงเหรอ
ดำดงพระเจ้าค่ะ
จะใช่ได้ยังไงคนละคนกัน
ไม่เห็นไงถือถุงข้าวออกมาด้วยเนี่ย
ก็ถุงข้าวถุงเดิมแต่ว่าเนี่ยคนละคน
ถุงตัวจริงๆ
ดำดงไม่ได้สวยขนาดนี้
หมาหมาลุมกัดหน้ากัดตากัดแขนกัดขาเนื้อหนังมังสากลายมาเป็นอย่างนี้เลยพระเจ้าค่ะ
หมาลุมกัด
ใช่
หมาตัวไหนกัดเนะ
แล้ว
ไอหมาตัวที่กินข้าวเมื่อกี้มั้ง
พาฉันไปโดนกัดมั้งสิ ฉันอยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่หายแล้วมั้ง
เอาแบบนี้นะ เดี๋ยวเอ่อถ้าหากว่าคนนี้นะคือดำดง เราจะขอคืนได้ไหม
ไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะ เพราะว่ากำลังฉันรักกับเขาไปแล้ว แต่ตกลงจะแต่งงานกันวันมะรืนมาเรื่องนี้ เนี่ยมึงถึงได้เข้าโรงพยาบาลนะมึง เอ้ยมึงเอาข้าวมาจากไหนอ่ะ
อ๋อ อร่อย
มันเอาข้าวมาจากไหนไม่รู้ไหมเนี่ย
น้องก็ยังบอกว่าไม่รู้เลย
ใช่
มึงถามมันได้ใช่ของคอนโดหลังโรงลิเกแล้วเปล่า
ถ้างั้นเราขอคืนนะ
ไม่ได้
เอานะขอคืนให้คืนแล้วเถอะ
ไม่ไม่ไม่
นี่เป็นเจ้าแล้วเนี่ย
ไม่ได้
จะให้ไม่ให้
ไม่ให้
ทำไมถึงไม่ให้
เพราะรักเขา
อืมจะรักได้ไง เราจะแต่งงานกับดำดง เอาคืนมา
ไม่นะ ไม่
จะให้ไม่ให้
ไม่
ไม่ให้ก็ออกไปเลย ไป
ไอ้วะ แค่ผู้หญิงคนเดียวไล่มึงออก
เออ แล้วกูจะอยู่ได้ไง
ออกไปเลย เดี๋ยวกูออกด้วย
เออ มึงออกด้วยใช่ไหม
เออ
ถ้ามีมึงอยู่กับกูก็พอใจแล้ว
อย่าไปอยู่เลย เอะอะไล่เอะอะไล่ ออกไปอยู่กับกู
จะเราจะชื่อคณะอะไรดี
เอ่อ ฟ้าสางลูกบางไทรเอาไปก่อนนึกไม่ออก เอาไปก่อน
เล่นยันเช้า
เออ
ได้
อร่อย
ขอบคุณพี่สามนะครับ
อร่อย เอาว่าอร่อย
ลาออก
เฮ้ย
เออ
เออออกก็ออกไปสิ ออกไป
หัวหน้า หัวหน้า
ฮะ
เอาฉันเป็นตลกหนึ่งนะ อย่างน้อยฉันก็มีข้าวกิน เอาผมอยู่ด้วย
แหมเป็นตลกหนึ่ง
ไอ้ด่างไปลุกมา เร็ว ตามพ่อมาด่างมา
ไม่เอาแล้วพ่อข้าวบูด กูแดกไปแล้วกูรู้ ไม่เป็นไร มา เออ ขอบคุณมาก
น้องก็ฝากไปทิ้งแหละ
ก่อนที่พี่จะไปพี่ขอถามปอยคำหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าสอนรามกับพี่ไปขอเบอร์ปอย ปอยจะเลือกให้เบอร์กับใครระหว่างสอนรามกับพี่พ่อปอยไม่ต้องพูด แต่ถ้าเกิดวันนี้ พี่กับสอนรามมาขอปอยแต่งงาน ปอยจะเลือกแต่งกับใครพ่อปอยไม่ต้องพูด และจำไว้ด้วยนะน้องปอย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ปอยจะไม่มีวันที่ได้ความรักจากพี่
ใครว่าเขาหล่อเนี่ย